บทที่ 38 ถึงแม้รู้มานานแล้วว่าระหว่างน้องชายตัวเองกับหลานซานต้องมีอะไรสักอย่าง แต่มาได้ยินเฉียวเฟิงยอมรับด้วยตัวเอง อูเหวินก็ยังตกใจนิดๆอยู่ดี พอหายตกใจแล้ว เขาก็พบว่าไม่มีอะไรน่าตื่นตูมแต่อย่างใด น้องชายเขาเป็นชายหนุ่มรูปงามที่หาได้ยาก โลกนี้มีผู้ชายไม่กี่คนหรอกที่หล่อจนผู้หญิงเข้าแถวกันตามจีบ แต่เฉียวเฟิงเป็นหนึ่งในจำนวนนั้น หลานซานจะชอบเฉียวเฟิงก็ปกติเอาจะตายไม่ใช่หรือ แล้วทางเฉียวเฟิงล่ะ อูเหวินเห็นสีหน้าน้องชายเรียบเฉย ท่าทางสถานการณ์ไม่สู้ดีนักเลยถามว่า แล้วนายตอบตกลงเขาไปแล้วหรือยัง อีกฝ่ายส่ายหน้า ยัง พี่ชายทำท่าเสียดาย ปฏิเสธไปหรือ เคยปฏิเสธไปครั้งหนึ่ง แต่เขายังไม่ยอมรับและยังไม่ละความพยายาม อ๋อ โอเค อย่างน้อยก็นับว่าเป็นข่าวดีแล้วนะ อูเหวินยกมือขึ้นลูบคาง ขอร้องว่าช่วยเป็นแฟนกับเขาสักทีเถอะ วันๆเอาแต่เก็บตัวเงียบอยู่คนเดียว มันไม่ดีหรอก ถ้าอัดอั้นต่อไปจะป่วยเอานะ เฉียวเฟิงก้มหน้าไม่พูดอะไร อูเหวินพูดต่อ ถ้ารู้สึกว่าผู้หญิงไม่โอเค จะคบกับผู้ชายก็ไม่มีปัญหา ฉันเคยลองถามความเห็นพ่อกับแม่แล้ว พวกท่านเคารพการตัดสินใจของนาย น้องชายขมวดคิ้วนิดๆ มีดทำครัวในมือปักลงบนเขียงไม้อย่างแรง จนปลายมีดกลืนเข้าไปในเนื้อไม้ ใบมีดขนาดใหญ่สั่นงัวเงียอยู่บนเขียง ด้ามมีดเป็นสีดำดุจหมึก ใบมีดเป็นสีขาววาววับราวกับหิมะ ส่องประกายเยียบเย็นจนแทบลืมตาไม่ขึ้น เฉียวเฟิงเงยหน้าขึ้นมาเหลือบตามองพี่ชายแวบหนึ่ง อูเหวินโบกมืออ๋อโอเคโอเค ฉันขี้เกียจยุ่งเรื่องรักๆใคร่ๆของนายแล้ว นายจะรักจะชอบใครก็เอาเหอะ พูดจบก็รีบเผ่นแนบออกจากห้องครัว พอเดินเข้ามาในห้องรับแขก อูเหวินทบทวนบทสนทนากับเฉียวเฟิงเมื่อครู่โดยละเอียด ทันใดนั้นเหมือนจับใจความอะไรบางอย่างได้ เลยทำตาเป็นประกาย ล้วงโทรศัพท์ออกมาส่งข่าวไปให้บิดา ที่ตอนนี้อยู่ในประเทศหมู่เกาะเหล่าอู ผมว่าคราวนี้มีลุ้น หลานซานต้องใช้หลักสูตรเร่งรัดติวเข้มให้เฉียวเฟิงในปฏิบัติการแกล้งเป็นแฟนหนุ่ม สำหรับเธอแล้ว ผู้ชายอย่างเฉียวเฟิงเอาไปยืนหล่อๆก็ยังพอไหว แต่ถ้าอาปากพูดเมื่อไหร่อาจเผยพิรุธได้ เพราะไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าใจความคิดของอัจฉริยะอย่างเขาได้ คุณต้องสวมบทเป็นแฟนหนุ่มที่หล่อ รวย และรักจริง รับรองว่าแค่มี3ข้อนี้ก็ฆ่าหยางเสี่ยวซิ่วได้ในพริบตา เฉียวเฟิงนั่งฟังอย่างตั้งอกตั้งใจอยู่บนโซฟา แถมยังกางคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กไว้ตรงหน้า บันทึกลงไปอย่างจริงจัง หล่อ รวย และรักจริง หลานซานพยักหน้า เรื่องหล่อเนี่ยไม่มีอะไรต้องห่วง ทีนี้เรามาดูกันว่าจะสวมบทบาทเป็นคนรวยยังไงดี เฉียวเฟิงทวง ผมรวยอยู่แล้ว อ๋อ โทษที โทษที ฉันลืมไป โทษเธอไม่ได้หรอกเฉียวเฟิงใช้ชีวิตสมถะเกินไปสำหรับคนรวย ดูไม่เหมือนคนมีเงินสักนิด พออยู่กับเขานานเข้า เธอก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจฐานะของเขาสักเท่าไหร่ จะแต่งตัวอย่างไรให้ดูแพง แต่ในขณะเดียวกันต้องดูไม่อวดร่ำอวดรวยเกินไป นี่เป็นปัญหาข้อหนึ่ง เธอถามขึ้นว่าคุณมีนาฬิกาไหม เฉียวเฟิงชูข้อมือให้ดู มี หญิงสาวทำหน้ารังเกียจ ไม่เอาแบบนี้ ยังกับนาฬิกาเด็กม.ต้นแน่ อีกฝ่ายเคืองนิดๆ นี่นาฬิการะบบพลังงานแสงอาทิตย์นะ นอกจากคำแรกแล้ว ลานซานฟังคำหลังไม่เข้าใจ เธอไม่ยอมรับมันเด็ดขาด มีเรือนอื่นอีกไหม มี เฉียวเฟิงดึงลิ้นชัก หยิบกล่องออกมาหลายใบ แล้วเปิดออกตรงหน้าเธอทีละใบ ลานซานมองตาค้าง คุณพี่คะ มีทั้งโรเล็ก วาเชรอง คอนสแตนติน แล้วก็นาฬิกาดีๆอีกตั้งเยอะแยะ แต่ดันใส่นาฬิกากิ๊กก๊อกเนี่ยนะ นาฬิกาพลังงานแสงอาทิตย์ เธอไม่อยากสนใจ ลานซานหยิบนาฬิกาหรูขึ้นมาทีละเรือน อย่างตื่นเต้นและระมัดระวังเป็นพิเศษ กลัวจะทำมันเสียหาย และถามด้วยความสงสัย ในเมื่อไม่ใส่จะซื้อมาทำไม บางเรือนแม่ผมซื้อให้ บางเรือนพี่ผมซื้อให้ เฮ้ย หนูน้อยพวกนี้ช่างน่าสงสารจริงๆเลยนะ ไม่ได้เห็นแสงเดือนแสงตะวันยังพอว่า นี่ยังไม่หลอกลิ้นชักอีก ไม่ให้เกียรติความหรูหราของเจ้าพวกนี้บ้างเลย ลานซานถอนหายใจ พลางหยิบนาฬิกาเรือนหนึ่งขึ้นมาใส่ นี่เป็นนาฬิกาผู้ชาย เธอใส่แล้วดูหลวมเถอะทะ ไม่พอดีข้อมืออย่างเห็นได้ชัด แต่เธอก็ยังมีความสุขมากอยู่ดี รู้สึกว่าข้อมือตัวเองแพงขึ้นไปด้วย เธอลองสวมอีก 2-3 เรือน และชูแขนให้เสี่ยวเฟิงดูอย่างปลาบปลื้ม ตอนนี้แขนฉันมีมูลค่าหลายแสนแล้ว เฉียวเฟิงยืนมองเงียบๆ ด้วยแววตาอ่อนโยน ถ้าคุณชอบก็เอาไปใส่เล่นสิ ว้ายไม่เอาหรอก มีแต่นาฬิกาผู้ชายทั้งนั้น แถมยังแพงขนาดนี้ ถ้าเกิดทำหายขึ้นมาฉันคงต้องขายตัวชดใช้อย่างเดียว หางคิ้วของเฉียวเฟิงเลิกขึ้นเล็กน้อยจนสังเกตไม่ได้ หญิงสาวนึกอะไรขึ้นได้ อ่ะ ถ้างั้นฉันขอยืมพรมเปอร์เซียตรงหน้าต่างห้องคุณกลับไปนอนเล่นที่ห้องสัก 2-3 วันได้ไหม ไม่ได้ เชขี้งก ลันซานเลือกนาฬิกาโรเล็กที่ดูหรูหราที่สุดออกมาจากกองเด็กที่น่าสงสารพวกนั้น ถึงวันงานคุณใส่เรือนนี้นะ เดี๋ยวฉันจะเลือกเสื้อผ้าที่เข้ากันให้ แต่เฉียวเฟิงไม่ยอม ผมชอบนาฬิกาพลังงานแสงอาทิตย์ที่ใส่อยู่ตรงนี้มากกว่า แลนซานทำตาดุ ห้ามใส่ไป เธอพูดต่อ นอกจากเรื่องเสื้อผ้าแล้วยังมีเรื่องคำพูดอีก เวลาคุยกับคนอื่นห้ามเอาแต่พูดเรื่องควอนตัมหรือเรื่องคอมพิวเตอร์ ให้พูดเรื่องหุ้น เรื่องกอล์ฟ หรือเรื่องขี่ม้าอย่างที่คนรวยเขาพูดกัน แต่ผมไม่รู้เรื่องพวกนั้นเลยนะ โอ๊ยไม่เป็นไรหรอก ก็ไม่ต้องคุยนานสิ เดี๋ยวฉันสอนให้สัก2 3 4ประโยค เอาไว้รับมือก็พอ จากนั้นเธอก็สอนเทคนิคเล่นละครขั้นพื้นฐานให้ เฉียวเฟิงเอาแต่มองเธอตลอดเวลา พอเธอพูดจบแล้วประสานสายตากับดวงตาใสกระจ่างของเขา เธอก็ละอายใจนิดๆ ฉันดูหลอกลวงมากเลยใช่ไหม ไม่นะ เขาก้มหน้า เธอก้มหน้าพูด คุณคงคิดว่าฉันบ้าวัตถุบ้าเงินสินะ ผู้หญิงชอบเงินทั้งนั้นแหละ คำพูดของเขาฟังแล้วแปลกๆ ลานซานเงยหน้าขึ้นมองด้วยความสงสัย คุณเป็นโรคแอนตี้สังคมหรือไง ผมไม่ได้หมายความอย่างนั้น เขาส่ายหน้าเรียบเรียงคำพูดสักพักแล้วอธิบายให้เธอฟัง จากมุมมองทางชีววิทยา สัตว์เพศผู้จะต่อสู้เพื่อแย่งชิงสิทธิ์ในการผสมพันธุ์กับเพศตรงข้าม สัตว์เพศเมียจะตัดสินใจเลือกจากพละกำลังของสัตว์เพศผู้เพื่อความอยู่รอดและการสืบพันธุ์ ไม่ว่าการต่อสู้ของสัตว์เพศผู้หรือการเลือกของสัตว์เพศเมียล้วนสอดคล้องกับกฎเกณฑ์ทางธรรมชาติทั้งสิ้น หลานซานฟังแล้วงุนงง นี่เล่าเรื่องสัตว์โลกให้ฉันฟังอยู่หรือ มนุษย์ก็เหมือนกับสัตว์ การที่ผู้หญิงรักเงินก็เป็นกฎเกณฑ์ทางธรรมชาติและทางสังคม เพราะมองจากภาพรวม ผู้ชายที่มีเงินมักมีพลังต่อสู้สูงกว่าผู้ชายที่ไม่มีเงิน หรืออาจกล่าวได้ว่าผู้ชายที่มีพลังต่อสู้สูงมักหาเงินเก่งกว่า สัตว์เพศเมียแบกรับภาระในการให้กำเนิดและเลี้ยงดูทายาท ตามสัญชาตญาณจำเป็นต้องมีเงื่อนไขทางปัจจัยที่พร้อมกว่ามารับประกันความปลอดภัยในชีวิต ให้ทายาทเติบโตอย่างแข็งแรง ดังนั้นผู้หญิงรักเงินก็สมเหตุสมผลแล้ว หลานซานรู้สึกว่ามุมมองทางโลกของตัวเองถูกวิทยาศาสตร์ที่น่าอัศจรรย์ชะล้างใหม่อีกครั้ง เธอถามว่า งั้นตามความคิดของคุณ มนุษย์กับสัตว์ก็ไม่แตกต่างกันสินะ ต่างสิ เขามองเธอเงียบๆด้วยสายตาอบอุ่น เพราะมนุษย์รักเป็น งานแต่งงานของหยางเสี่ยวซิ่วจัดอย่างแปลกใหม่ โดยเลือกจัดงานกลางแจ้งริมสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ระหว่างที่คู่บ่าวสาวทำพิธีอยู่บนเวที แขกเหรื่อจะดูจากอีกฝั่งของสระ ตกแต่งสถานที่ด้วยสีขาวบริสุทธิ์และสีเขียวอ่อนดูมีชีวิตชีวาเป็นหลัก แต้มสีแดงกับสีชมพูประปราย ทั้งสวยงามและโรแมนติก งานนี้จัดเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์ ตอนนี้อาหารยังไม่ถูกยกออกมา บนโต๊ะจะมีแต่เหล้ากับลูกกวาดมงคล เฉียวเฟิงเดินเข้าไปเขี่ยลูกกวาดในถาดสักพักก็เลือกขึ้นมา2 เม็ด แล้วแกะกินอย่างไม่สนสายตาใครทั้งสิ้น หลานซานห้ามเขาไว้อย่างทันท่วงที พ่อรูปหล่ออย่าลืมสิว่าตอนนี้คุณเป็นเศรษฐีหนุ่มหล่อห้ามกินขนม ผมยังไม่เคยกินอันนี้นี่ หญิงสาวแย่งขนมในมือเขามาใส่กระเป๋าไว้ค่อยกลับไปกินที่บ้านนะ ชายหนุ่มหล่อเหลาร่ำรวย นาฬิกาบนข้อมือเป็นหลักฐานแบบนี้ ดึงดูดความสนใจคนกลุ่มใหญ่ได้อย่างรวดเร็ว เขากับเธอมาทันเวลาแบบฉิวเฉียด ตอนนี้พิธีการกำลังจะเริ่มขึ้น ทั้งคู่เดินเข้าไปนั่ง และมองไปทางเวทีโดยมีสระว่ายน้ำกั้นกลาง โชคดีพวกเขาไม่ได้สายตาสั้น ไม่อย่างนั้นอยู่ไกลขนาดนี้คงมองเห็นแค่ตัวคน พอคู่บ่าวสาวเดินออกมา หลานซานก็สะดุดตาเพื่อนเจ้าสาวแสนสวยคนหนึ่งเข้าทันที จนไม่ได้มองหยางเสี่ยวซิ่วจอมเหยาะแหยะสักเท่าไหร่ บังเอิญจริงๆ ซูลั่วเป็นเพื่อนเจ้าสาวเลยนี่ ซูรั่วหน้าตาสวยมาก ไม่เหมาะจะเป็นเพื่อนเจ้าสาว ไม่อย่างนั้นเจ้าสาวจะถูกแย่งซีนเอาง่ายๆหลานซานหันไปมองเจ้าสาวบ้าง หน้าตาใช้ได้ แต่ดูดุไปหน่อย เท่าที่ประเมินด้วยสายตา น่าจะสูงกว่าเธอซะอีก วันนี้เป็นวันสำคัญในชีวิต เจ้าสาวจึงดูสดใสมีความสุขอย่างมาก หลานซานดึงแขนเฉียวเฟิงและโน้มหน้าเข้าไปพูดกับเขาใกล้ๆนี่ฉันรู้จักเพื่อนเจ้าสาวคนนั้นด้วย เขาพยักหน้า ผมก็รู้สึกคุ้นๆอยู่เหมือนกัน หลานซานให้ข้อมูล เขาชื่อว่าซูรั่ว เป็นแฟนเก่าเจ้านายฉันเองแหละ เฉียวเฟิงชะงัก และเพ่งสายตามองไปทันที เขามองซูรั่วโดยละเอียด สักพักก็ถามว่า เขาแต่งหน้าใช่ไหม ถามบ้าๆผู้หญิงแต่งหน้าเท่านั้นแหละ ยิ่งออกงานแบบนี้ด้วยแล้ว จะบอกให้นะ ผู้หญิงนะก่อนแต่งหน้ากับหลังแต่งหน้าผิดกันเป็นคนละคน เขาดึงสายตากลับมามองหลานซานอย่างจริงจัง และแย้งอย่างมีหลักฐานพร้อมมูล แต่คุณไม่ใช่นี่ หลานซานอารมณ์ดี ปากหวานขึ้นทุกทีแล้วนะ อ่ะ ให้ขนมเป็นรางวัล พูดจบก็ล้วงลูกกวาดที่ลิบไปเมื่อครู่ออกมาจากกระเป๋า แกะเปลือกให้และป้อนเขาเองกับมือ เฉียวเฟิงจ้องตาเธออยู่ตลอด พอเธอยื่นลูกกวาดมาจ่อปาก แล้วเขาก็อ้าปากงับเข้าไป พลันตาสุกใสก็เป็นประกายด้วยรอยยิ้มเหมือนดอกแพร ที่สะท้อนพื้นน้ำในฤดูใบไม้ผลิ อร่อยไหม